การพักวงบ่ต้องงงเอิญเอาขวดมาบ้านควรขี้คาดในเฝ้าขึ้นมาว่าไม่ควรเออ โอ้ยควรลูกไปหาเล่นไปน้ำงานตันต่างๆไประวังไตหินเหนือก็ให้มามือนี้วันนี้ควรจะไปอยู่เลยบอนอื่นทางไกลก็ให้มาสามือนี้วันนี้ว่ามา ควร
มาเด้อขวัญเอ้ย
โอ้ยควรจะไปอยู่เฮือนสุขสันต์เป็นเลิศให้ลูกบอยแอนอรดีได้ประเสริฐกว่าหมู่ทั้งหลายว่าไม่ ควร
มาเด้อขวัญเอ้ย
โอ้ยคุณเจ้าคณะเกินลอยคันมันไปหาเล่นที่ท้องดอกมันนาบนางสนมนาดน้อยก็ส่งสอนให้ตามา โอ้ยควรจะไปหาเล่นที่ทางอนุราชควรลุกไปเที่ยวเล่นที่กวงดอกลองไหล ควรจะไปหาเล่นอยู่ในหลืบหินผาควรไปส่งมาซาสิอยู่ในวังน้ำให้ลูกมาเดี๋ยวนี้ไม่ไม่อย่าได้อยู่ในมือนี้มีผู้พ้องน้องมูนั่งอ้อมพระคนห่วงพวงถ้าคอยทำแม่นผูกแขนว่ามาเยอะควร
มาเด้อขวัญเอ้ย
อภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมวัฏันติอายุวัตโนสุขังภาลังสาธุสาธุมะอะอุนะโมพุทธายะเพียง นั่น บ่โดนสิบกว่านาทีนี่ สิยากยัง หมอลำก็ให้เป็นหมอสูตรก็ให้เป็น ลูกบอยนี่กับลูกแอนนี่ล่ะให้พ่อเป็นนี่ ยังจะสิไปเป็นโจรตอนนี้ ขันพ่อมีเราไปเป็นโจรเราได้ลักเราได้พอ ครับ เอากระเป๋าออกมา เอาแช่มา สิให้ ส่วงพ่อผูกแขนลูกแอนกับลูกบอยแล้วนี่ พอสิลำอวยพร ตอนแรกนี่อวยพรคณะเมื่อคณะเลย แต่ว่ามือนี้อวยพรให้ผู้นี้ก่อน ใช้หลักใครมาให้ โอ้ผมมีบ่ บ่นี่นี่ใครนี่ เดี๋ยวใจเย็นๆ โอ้ยยังไงลูกนี่จะใช่พอแป๊กแป๊กก็หลงความลับหล่นแล้ว เสร็จแล้วฝ่ายเจ้าอยู่เอามาลูก ให้พ่อผูกแขนลูกไผ่กับลูก ไส้เด้อ งานแต่งข้าแต่งหลานหลานสาว ข้าแต่งหลานสาว。